สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับอีกหนึ่งเกมที่ค่อนข้างเป็นกระแสที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ในส่วนของเอพิกเลจินนั่นเองตัวเกมเนี่ยได้เคยเปิดให้เล่นในส่วนของตัว PC แล้วก็มีผู้เล่นเป็นจำนวนมากจนมาถึงปัจจุบันเลยก็ว่าได้และในตอนนี้นะครับตัวเกมได้เปิดให้ลองเล่นในบางประเทศบนมือถือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม Hi, friends. Watch out. ในเกมเราจะได้รับบทบาทเป็นผู้รอดชีวิตและลงไปแบทเทิลรอยเอร์ในเกาะและแผนที่ต่างๆมาพร้อมด้วยสกิลตัวละครสุดล้ำและปืนสุดทันสมัยที่คอยซัพพอร์ตสไตล์ต่างๆในการเล่นของเราพูดมาถึงขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับผมว่าจะเป็นยังไงในส่วนของ Epic r e g e n t โอเคนะครับเข้ามาแล้วเราอยู่บัญญาตกราฟฟกโอเคนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่เรารอกันมายาวนานมากฮะเพื่อนเขาติ๊กใช่ไหมติ๊กก็ลงไปเลยฮะ โอ้ยมีเฟรมเด็กกระตุกนิดนึงไงหาปืนกันเลยเพื่อนปืนไปไหนเพื่อนไม่มีเลยท่าอู้อู้มีเสียงปืนฮะเดี๋ยวใจเย็นนะครับทุกคนยังไง

เร,รเรารวนยิงหรือเปล่าฮะเรากลังวิ่งจะเติมเพื่อน เพื่อนเขายิงหมดแล้วโอเคก็อันเดิมดีกว่าตามเพื่อนเราไปพเไปพเปืพเ่อนมีอะไรให้เราเก็บบ้างเก่งเท้าฮะตุกไว้เอกหนึ่ง คือเกมนี้เนี่ยมันมีอันติด้วยใช่ไหม โอ้โดนยิงไม่ใช่กินนองแน่กระในปะเจ็บฮะน่าจะเจ็บอยู่ สวยครับแตกไปหนึ่งเพื่อนไม่เห็นยิงเลยเพื่อนสวย งี้ปืนที่ดีคือปืนที่มีลูกกระสุนโอเคตัวฮะตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าไปสามฮะ เราต้องวิ่งเขาเ้าไปในวงนี้ปะรยครับเพื่อนฮะไม่มาเหรอรีโหลดดิ้งรีโหลดดิ้งโอเคฮะเราสามารถรีเกาะได้นะเวลาเกาะเราโดนยิงฮะโอเค ไม่เขาขอ้ขอผิดอ,อ,อันนี้เป็นอันตีนะฮะอันนี้เป็นสแกนครับผมใช้ได้สองสกิลนะสำหรับตัวที่เราเล่นอยู่นะฮะตอนนี้เราเข้ามาในวงละ up here hammer point got an evo shield here level two reloading ยิงนะครับทุกคนไอ<ห>สิบหกยิงไม่ดีเลยนะมันมีการนี่เลยฮะฆ่าแบบนี้ด้วยเออมีปาหน้าไปฮะแล้วเขาก็ตาย 270กว่าฮนะในส่วนของลูกปืนนะครับสแกนแล้วไม่เจอใครเลยอันนี้คือที่ชุบเพื่อนนะถ้าเพื่อนตายเนี่ยเราสามารถชุบเพื่อนได้นะ ลองใส่ของดูนะเพื่อนอยู่เหลี่ยมนู้นฮะแต่ยังไม่เจอการประทะนะครับบอกเลยว่าเล่นกันเพลินๆเลยแล้วใครโดนยิงฮะใครเขาปะทะกันครับเนี่ยตรงนี้เรายังอยู่ในวงนะบ,บอกเลยว่าค่อนข้างโอเคเลยมีการผนสลิงด้วยนะครับ เพื่อนเราคนฟ้านะเหมือนจะมีการประทะบ่อยนะฮะ reloading reloading ฮะไม่รู้ว่าใครมารัา r e l o ดดิง้ง นี้ออกมานาอ,อกวงทำไมเพื่อนเราต้องเข้าไปในวง,งนี่มีใครแล้วเพื่อนเราต้องเข้าไปในวงกันแล้วตอนนี้โ,โอ้เลือดเอือก็ฟิตค่อคนข้างสวยเลยนะครับ <Phoenix. S 2> มีการขี่รถด้วยไหม รถคันนี้ขี่ได้ไหมครับรถคันนี้ขี่ไม่ได้ครับคือเขาไม่ยอมเข้าวงนะรถคันนี้ขี่ได้ไหมครับขีไ่ได้ฮะ e เ,เ,เขายิงเล่นเหรอสแกนดีเอ็นเอ นี่ตายที่เพื่อนเล่นอย่างนี้เราน่ากลัวมากเสียงอะไรฮะ Round ring นี่ได้เสียงไหม

<Treasure> เขารุกข <with> ึ้นได้ฮะตอกตอมันได้ตายฮะสวยครับเพื่อนโดนเหรอสวยฮะคแกนไปครับ ก็น่ายยิงใครอะ อะไรและสหายเราต้องเดินหน้าต่อสแกนไปเรื่อยๆฮะดูว่าเจอใครหรือเปล่าฮะ เพื่อนเราไม่ได้เข้ามาด้วยนะสีฟ้าเหมือนจะยิงปืนเล่นหรือเปล่าฮะใช่ฮะเขายิงปืนเล่นนะตรงนู้นมีแอร์ครับผมเนี่ยเ,เจอคนเยอะเลยฮะ 何だ แดงครับสวยน็อคหมดครับผมเฮ้ยมีคนยิงวะไม่น่าเออแล้วเราก็โดนยิงอยู่ใช่ไหมไม่โดนนะเ่อนเราโดนยิงอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราวิ่งไปเช็คนี่นะฮะ scanning area. the เห็นวิ่งมาสามคนบ้าเอ้ยต้มโดนเหรอต้มเพื่อนไหวไหมเรากำลังวิ่งขึ้นไปช่วยในยิงกระไพ ล้มในวิ <faith> <food> ่งไปไหนในยิงใครเพื่อนยังไงเพื่อนเพียบเลย เพื่อนน่าจะมาช่วยเก็บนะ Level three. Scanning Scan the area. Yeah, shield battery here. Warning. Ring movement in progress. To those who need it, there is an extended energy mag here. Level three. เราได้จริงๆปืนอยู่แถวนี้นะดไปก่งนู้นฮะหรือเราโดนยิงหรือเปล่าฮะสายขวาญหน้าหลังหรือเปล่า

Recharging my shields. Firing. Recharging my shields. Firing. ลูกหนึ no ่งครับตัวฮะไม่ลูกปืนละมวลเพื่อน น่ามีคนนะสวยโอ้ยนึกว่าเจอเพโอ้ลูกปุหละหมดให้ตายอย่างตึงฮะตึงมากดีที่มันไม่ค่อยเกร็งกันนะนีที่ชอบไม่ค่อยเกิงกันนะบอกเลยว่าดึงดีที่รอดตายนะครับ ตะกี้ตึงมากบอกเลยคิวไปสิบสามฮะลูกปืนหมดยิงจนเพลนยิงเพลนเลยลูกปืนหมดไม่ได้เก็บลูกยิงเพลนเลยนะครับไม่ได้เก็บลูกลูกปืนเลยโอเคเรเวลอาร์ตนะเป็นแมตช์แรกนะบอกเลยว่าตึงมากๆนะครับเนื่องจากเป็นแมตช์แรกเนาะ มูจบจากทูตุเรียลนะครับปุ๊บก็อาชิปเลยนะครับบอกเลยว่าตึงจัดนะครับโอเคในเจอละครด้วยนะสำหรับเจอละครเนี่ยเราได้มาจากการที่เรียกว่กอับด้วยนะครับเราก็จะไ,ได้เจอละครนะโอเคสวยงามนี่ฮะเห็นไมเวทีสิบสี่ก็จะได้คุณนี้มานะครับก็โอเคแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ โอเคล็อกอินด้วยนะมีล็อกอิน7วงเจ็วันด้วยนะครับต่อไปก็ได้ตัวละครตัวนี้มานะเป็นตัวที่สอนเราเป็นทูวอเรียลนั่นเองนะครับก็โอเคแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่กับ Apex Legends นะครับในอีพีต่อไปวันนี้ก็ตัวเขาตุลานะครับผม